ปินตูกือบังมลายู หรือซุ้มประตูชัยมลายู เป็นซุ้มทางเข้าหมู่บ้าน ชุมชน มัสยิด หรือโรงเรียนอิสลาม ที่นี่ปินตูกือบังมลายู มัสยิดนูรุลอิสลามบาโง ตำบลกะรูบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดปินตูกือบังมลายู ปี 2566 จากสมัชชาประชาคมเพื่อสันติภาพ
Pitu gerbe kito ni kito ambik corak bek daripado Wang Yak Ring. Di dale tu dio ado sobek menyobek gutung latah dan pulok ado bungo. Kito sobek bungo, bungo cepako dan bungo rayo. Dan dale tu pulok tu ado kato-kato seperti kato gilo-gilo dalam persatuan, gilo-gilo dalam perbuatan. Kegilaan itu ada kejayaan. Makno tu kito bersungguh-sungguh, usaho bersungguh-sungguh akan menemui kejayaan. Dan seperti kato pulok ado, di mano ado persatuan, di situ adalah temulah kejayaan.
ที่นี่โดดเด่นด้วยช่างไม้ จึงสะท้อนการทำงานด้านความคิดสร้างสรรค์ ผ่านลวดลายบนงานไม้ที่ประยุกต์เลียนแบบวัสดุต่างๆ ทั้งลวดลายสามเหลี่ยม เลียนแบบฝ้าเพดาน ลวดลายสี่เหลี่ยม เลียนแบบอิฐบล็อก กระเบื้องหินทราย และลายช่องลม ลวดลายลักษณะงานสานที่เลียนแบบลายของเสื่อ จุดเริ่มต้นมาจากกลุ่มเยาวชนในชุมชน ได้มาพูดมาคุยว่าอยากสร้างอยากทำ ด้วยเหตุนี้กรรมการมัสยิดจึงได้ดำเนินการจัดประชุมร่วมกัน ซึ่งที่ประชุมเห็นด้วยจึงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการทำงาน แบ่งเป็นเจ็ดส่วนงาน ประกอบด้วย ประธาน ฝ่ายการเงิน ฝ่ายสื่อสาร ฝ่ายออกแบบ ฝ่ายสถาปัตยกรรม ฝ่ายช่าง และฝ่ายอุปกรณ์ ด้านวิธีการที่นี่เน้นการทำงานเป็นทีม ดึงจุดแข็งที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ ตัวอย่างเรื่องของช่าง ถือเป็นการทำงานปินตูกือบังที่รวมช่างมากมาย ทั้งช่างไม้ ช่างแกะสลัก ช่างปูน ช่างเชื่อม และช่างทาสี เรื่องของการทำงานที่ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่ เริ่มประชุมคืนวันที่ 12 ของเดือนรอมฎอน จากนั้นจึงเริ่มลงมือทำทุกวันหลังละหมาดตะราเวห์ ทำจนถึงตี 3 จนงานเสร็จ รวมระยะเวลาที่ใช้ในการก่อสร้างเพียง 18 คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ส่วนงานสื่อสารถือว่ายอดเยี่ยมที่คอยรายงานความคืบหน้าของงานก่อสร้างเป็นระยะระยะ รวมถึงรณรงค์การขอรับบริจาค ทำให้ได้เงินบริจาคมากถึง 38,000 บาท อีกทั้งมีอาหารเครื่องดื่มต่างๆ บริจาคสนับสนุนตลอดการก่อสร้างทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่
ภายหลังจากที่ได้รับรางวัลส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวมาเลเซีย อินโดนีเซียก็มีนะครับเดินทางมาเพื่อที่จะมาชมปิตูกระบังของเรา มีคนมาเยอะมากรถติดบนถนนผ่านปิตูกระบังนั้นถึง 3 กิโลทีนี้เพื่อเปิดโอกาสให้เรานั้นหารายได้ เราก็หารายได้โดยการเปิดพื้นที่เช่าล็อกเพื่อจำหน่ายสินค้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยที่เปิดล็อกล็อกละ100มีคนมาเช่าล็อกกันเยอะมากถึงค่าเช่าได้ถึงกับ 20,000 บาทนะครับเพื่อเป็นกองทุนของเราแล้วก็ช่วยมัสยิดปิตูกระบังมลายูเนี่ยไม่ใช่เพียงบ่งบอกถึงอาณาเขตพื้นที่อย่างเดียวแต่ช่วยสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในพื้นที่อีกทั้งช่วยลดช่องว่างระหว่างวัยนะครับวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่คนแก่ทุกคนมีความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันนะครับช่วยกันออกมาทำโน่นทำนี่สุดท้ายช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับให้กับพื้นที่ด้วยนะครับ